อันนี้เป็นนะฮะ add remove money นะครับผมก็คือการเติมเงินนั่นเองนะฮะ ผมแนะนำว่ากดไปเลยเก้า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 นะฮะแล้วแต่เรานะจะมาสุดนะครับนะฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะมาแนะนำนะครับผมการใช้ mod เสริมนะฮะก็ mod นี้ก็ครับใช้ในการแบบว่า อ่าโปรเงินนั่นเองนะหรือว่าเสกเงินนั่นเองนะครับผมแล้วก็มี อ่าการแบบว่า ซื้อ map นะครับผมเสกพวกไม้พวกฟางพวกอ่าอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับอ่าตัว ในเกมนะครับผมนะฮะเสกข้าวเสกอะไรใส่รถได้เลยนะครับผมนะฮะ ก็นะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะฮะขอคนหนึ่งแล้วกันนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะผมจะแนะนำการแบบว่า basic เนาะ basic ง่ายๆที่ว่าการเสกเงินนะครับผมนะฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้เอาเงินไปซื้อ map นะครับผมนะฮะสำหรับเวอร์ชันนี้เนาะ โอเควันนี้เราอยู่กับช้างน้อยจอมจอมเทอเทอร์โบนะพูดผิดนะทุกคนนะ <laughs> ช้างน้อยเทอร์โบนะฮะนี่เลยนะสวยงามนะท่านผู้ชมนะฮะ <laughs> ใครที่ชื่นชอบนะฮะ mod แบบไทยนะฮะก็ จัดได้นะครับผมนะติดต่อที่เพจล่างคลิปไปเลยนะสำหรับช้างน้อยเทอร์โบนี่ครับผมนะฮะ จัดไปนะครับผมโอเคนะครับผม ก็ตัวอย่างนะเดี๋ยวผมจะ แนะนำนะครับผมนะก็เข้าไปที่ เว็บ Google ได้เลยนะครับผมนะฮะก็พิมพ์ไปว่านะครับผม ตามนี้เลยนะฮะ Easy Development Common นะครับผมนะฮะ โอเคหลังจากที่เราไปดาวน์โหลดมาแล้วนะครับผมแล้วก็กด ติดตั้งปกตินะครับผมนะฮะ ก็ ประมาณนั้นนะครับผมนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูหลักการใช้งานนะครับผมนะฮะ ขั้นตอนแรกนี่ผมจะจัดแบบว่าเสียเงินก่อนแล้วกันนะครับผมนะฮะ หลักการใช้งานนะฮะก็คือนะครับผมนะกด ที่คีย์บอร์ดนะ เอฟ สิบเอ็ด นั่นเองนะท่านผู้ชมนะครับผมนะนี่เรากดไปนะฮะ ตัวนี้ถ้าถ้าเราไม่อ่าเขาเรียกอะไรนะถ้าเรายังไม่ลงมันจะไม่มีนะ เอฟ สิบเอ็ด มันจะกดอะไรไม่ขึ้นนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะผมนะฮะ นี่เลยนะฮะพอมาแบบนี้นะฮะอันดับแรกนะครับตัวแรกของเรานี่มีลูกเล่นอะไรบ้างนะที่ผมแนะนำนะฮะ ตัวนี้ก็ ที่เล่นกันจริงเนาะเอาแบบว่าที่เล่นกันจริงนะฮะก็มุมกล้องนะตัวนี้จะมีแค่มุมกล้องนะครับผมนะ อ่ะ เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันอันนี้เป็นนะฮะ add remove money นะครับผมก็คือการเติมเงินนั่นเองนะฮะ ผมแนะนำว่ากดไปเลยเก้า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 นะฮะแล้วแต่เรานะจะมาสุดนะครับนะฮะ โอเคตัวนี้ก็เป็นเงินนะฮะเดี๋ยวผมจะ อ่ากด enter นะให้ดูนะทุกคนกด enter ไปเลยนะจากนั้นเรากด อี เอส ซี นะครับผมนี่ฮะ อ่ะ ขออภัยผมไม่ได้เปิดไอ เมนูนะครับผม <laughs> แป๊บนึง นะฮะ อ่าเมนู โอเค สังเกตที่มุมขวาบนนะฮะท่านผู้ชม ก็จะมีเงิน อ่าแบบว่าเท่าไหร่เนี่ย เก้าสิบเก้าล้านนะยูโรนั่นเองนะฮะขึ้นมาแล้วนะครับผมนะ <laughs> ตัวหนังสือเล็กไปหน่อยนะ โอเคนะครับผมนะฮะ ก็มีอีกอย่างหนึ่งนะ ที่ปกติที่เขาจะ ใช้กันบ่อยนะครับผมนะฮะกด เอ สิบเอ็ด อีกทีนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นมุมกล้องนะครับผมนะฮะสังเกตดูว่านะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ไปที่สิบองศานะครับผมนี่ก็ใส่เลขสิบไป Enter นะครับ สังเกตว่ามุมกล้องนี่ มันจะกว้างขึ้นนะครับผมนะสิบองศานะฮะ ประมาณนั้นเป็นเลนส์นั่นเองนะเลนส์กล้องนั่นเองนะฮะ นี่รู้สึกว่ามันแบบว่า ขยับเมาส์นี่มันแบบ ลายตามากเลยทุกคนนะแล้วก็ปรับให้เหมาะสมนะ ผมแนะนำว่า ถ้าเราเล่นปกติเนี่ย ก็ประมาณ สามสิบนะครับผมนะฮะ นี่นะสามสิบเลนสามสิบนะกำลังพอดีนะฮะกำลังสวยเลยนะฮะ นี่เห็นไหมนี่เป็นไงเป็นไงทุกคน ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ เดี๋ยวไปดูที่โคเดสเวตนะฮะ สำหรับหน้านี้ที่ผมใช้ก็มีสองอย่างนี้นะฮะก็คือโปรเงินนะครับผมนะฮะ แล้วก็มุมกล้องนั่นเองนะ ประมาณนี้นะฮะอ่ะเรามาดูเมนูถัดไปนะครับผม ตรงรูปก้อนเมฆแล้วก็พระอาทิตย์นะครับผมตรงนี้ก็ที่ผมเล่นก็คือแบบ ใช้แค่เวลานะ นะฮะปรับเปลี่ยนเวลานะครับผม เดี๋ยวผมปรับเป็นตีสามนะทุกคนอ่ะลองดู นี่ตีสามมันจะมืดสลัวๆนะเอ้ย <laughs> ตีสามบ้านไหนวะเนี่ยทำไมมันเป็นแบบนี้นะ ถ้าอยากให้กลางคืนก็ผมแนะนำว่า มันจะมีประมาณ สามทุ่มอ่ะทุกคนสามทุ่มประมาณยี่สิบเอ็ดนะ นะฮะมันก็จะมืดหรือเปล่าเอ้ย <laughs> ไม่ค่อยมืด แมปนี้ไม่มืดนะทุกคนนะเป็นแมปไทยนะครับผมนะขออภัยด้วยแล้วกันนะ นะฮะก็เอาเป็นว่าเราปรับเวลาได้นะฮะเอาผมเปลี่ยนตั้งเป็น ถ้าให้ภาพสวยนะผมตั้งเป็นสิบสองนาฬิกาคือตอนเที่ยงนะครับผมนะฮะ โอเคนี่ฮะตอนเที่ยงนะนี่ฟ้ามันจะสวยแล้วก็เงามันจะอยู่ตรงกลางนะครับผมประมาณนี้นะ อ่ะกด S ที่ ตรงนี้ก็จะเป็นนะฮะ ปรับอ่าภูมิอากาศนะครับผมตรงนี้เป็น sun นะ sun ก็คือ แสงอาทิตย์นั่นเองนะ ตัว cloudy ก็คือแบบมีก้อนเมฆนะครับผมนะฮะ ส่วน rain ก็คือฝนตกนั่นเองนะ ก็จะมีสามประมาณสามอย่างนะทุกคนนะฮะ อันนี้ก็คือต้องเป็น map ที่เป็น standard นะ อันนี้ map ที่ผมเล่นเป็น map ของ map ไทยนะ แปลงมานะครับผมนะฮะ แต่ว่า โค้ดมันไม่ได้เนาะ ถ้าโค้ดมันได้มันก็จะเล่นได้นะฮะ ถ้าเป็น map ที่แจกทั่วไปของเว็บไซต์นะครับผม ถ้าเรากดเรียนฝนตกเนี่ยฝนไม่จะตกเลยนะครับผมนะฮะ โอเค ในส่วนของตรงนี้นะฮะ ที่ใช้งานจริงก็มีแค่สอง สองอันนะก็คือปรับเวลาแล้วก็ ปรับภูมิอากาศนั่นเองนะครับผม โอเค มาดูส่วนต่อไปนะเป็นรูปคนตรงนี้ตรงกลางเนาะ ที่ผมใช้จริงก็คือ มีอันนี้นะครับผม super super strength เนี่ยครับผมก็คือ การใช้ mod มือนั่นเองนะฮะ off ก็คือปิดนะฮะ on คือเปิดนะฮะ mod มือคืออะไรนะครับผม mod มือก็คือ เราสามารถแบบว่ายกรถได้นะครับผมอ่ะ แป๊บหนึ่งนะฮะ น่าจะเปิดตรงนี้ด้วยนะ อ่า เปิดด้านบนด้วยนะครับผม อืมทำไมไม่เห็นวะ อ่าใช้งานได้นะครับ แต่ว่ารูปมือมันไม่เห็นนะทุกคน อืม กดตรงไหนดีเอ่ย สักครู่สักครู่นะ มันไม่เห็นตัวรูปมือขึ้นมานะ แต่ว่าหมดมือก็คือแบบว่าเราสามารถแบบยกรถได้นะครับผมนะ ประมาณนี้นี่ ยกรถได้ขยับรถได้นะฮะ นี่นะฮะรถมันก็โยกไป โอเค ตัวนี้ผมผ่านไปก่อนแล้วกันนะฮะ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ กดปิดไปเลยนี่ครับผม และก็ ตรงนี้จะเป็น speed นะครับผมในการเดินนะ ก็คืออ่าถ้าเป็นเดินปกตินะ ผมจะเดินให้ดูนะฮะ อันนี้เดินปกตินะครับผม ถ้าเราปรับนะฮะ ตัวนี้ก็คือต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะฮะ เปิดเป็น on นะฮะ ลองเดินดูมันจะเร็วขึ้นนะครับผม นี่นะฮะ มันก็จะแบบเร็วขึ้นนะฮะ ถ้าเราปรับเป็นเยอะสุดก็คือแปดนะครับผม มันก็จะเร็วขึ้นแปดนะครับผม คูณแปดไปเลยนะฮะ ประมาณนี้นะ <laughs> แบบโอ้โหแบบตาลายเลยทุกคน นะฮะ ถ้าเราปิดก็กด เอฟ เจ็ด เหมือนเดิม แล้วก็กด off ตรงนี้นะครับผมนะฮะ ก็ในส่วนของตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค มาดูช่องต่อไปนะครับผม ตัวนี้เป็น อ่า การกำหนด แผนที่ของ มอดนั่นเองนะฮะ ว่าจะให้แบบว่าเหมือนเราเสกเสกอะเสกพืชนั่นเองนะ เอาเป็นว่าเราเสกธัญพืชแล้วกันนะครับผม นะฮะ ในส่วนของ map ไทยนี่ผมพลาดนิดเดียวนะว่า map ไทยมันไม่สามารถแบบว่า เสกได้นะครับผม <laughs> ต้องเป็น map standard นะ map ที่แจกใน เว็บทั่วไปนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะครับผม ตัวนี้นะฮะ ที่เราใช้ก็คือ ตัวนี้เป็นหมายเลขของแผนที่นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวตัวอย่างตัวอย่างยกตัวอย่างให้ดูนะฮะกด อี ซี ไปก่อนนะฮะ ถ้าเราต้องการปลูกตรงนี้เป็นข้าวนะครับผมนะฮะเราก็กด อี เอส ซี นะครับหนึ่งครั้ง ก็มาที่แผนที่โลกนะฮะ ปกติแล้วมันจะมีแบบว่าหมายเลขของ แผนที่เนาะสมมติว่าตรงนี้เป็นเลขหนึ่งนะครับผมนะตรงนี้นะ เป็นเลขหนึ่งเนาะสมมติว่าเป็นเลขหนึ่งแล้วกันเนาะนะฮะ อ่ะแล้วก็ ดูแล้วตรงนี้เป็นเลขหนึ่งนะครับผมเรากดออกไปนะครับผมแล้วก็กด เอฟ สิบเอ็ด นะครับผม ก็นี่ฮะเราก็เลือกว่าเป็นเลขหนึ่งนะฮะแล้วก็เลือกว่าเราจะให้มันเป็นอะไรนะครับผม ก็ถ้าจะเกี่ยวข้าวก็จะมีแค่ wash นะครับผมแล้วก็บาเล่แล้วก็โอ๊ตนะครับผมแค่นี้เองนะฮะ จากนั้นเราก็ต้องมาเลือก ตรงนี้ให้เป็นเลขเจ็ดนะครับผมนะเลขเจ็ดก็คือพร้อมเกี่ยวนั่นเองนะฮะ ถ้าเราเลือกเลขอื่นก็คือแบบว่ามัน เป็นเริ่มต้นนะถ้าจะเกี่ยวก็คือต้องไม่เลขเจ็ดนะ จากนั้นนะครับผมเราก็มาติ๊กถูกตรงนี้นะครับผมนะหนึ่งครั้งนะครับผมมันก็จะ ทำการเปลี่ยนให้เรานะฮะโอเค เรามาดูช่องต่อไปตัวนี้เป็น เอ่อตัวนี้ที่ผมใช้ก็คือ ใช้ในการทำมอดนั่นเองนะฮะเพราะว่า ตอนเราแก้ไขมอดนะ เราก็จะกดตรงนี้นะฮะให้มัน reload นะครับผม vertical นะครับก็คือ reload ยานพาหนะนั่นเองนะฮะก็คือ อันนี้ใครไม่ได้ไม่ใช่สายทำมอดก็ข้ามไปเลยนะครับผมไม่ต้องสนใจนะโอเค นะครับผมเดี๋ยวเราไปที่ตัวรถกันเลยนะครับผม นี่นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการใช้ มอดเซิร์ฟนั่นเองนะฮะก็ โอเคครับผมถ้าใครอยาก ให้แนะนำแบบว่าวิธีทำอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ